โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยขอทำการมา ใช้หินธาตุสุดยอดเนี่ยจำนวน หกสิบแปด อันเนี่ยในการสุ่มหาแบนชี SSR ทุกคนก็ตัวละครนี้เนี่ยคือโซซิงเกอร์ก็เป็นวิญญาณสิงร่างนะตัวละครนี้เนี่ยคือผมแบบว่าไม่เคยเห็นตัวละครประเภทนี้เลยนะแบบวิญญาณสิงร่างเนี่ยผมจะเห็นแบบว่าเป็นสายโจมตีป้องกันอะไรประมาณนี้นะแล้วดู skill ดิทุกคนทะเลดอกไม้สีน้ำเงินโอ้โหชื่อโคตรดีวิญญาณกุหลาบอะทุกคนรู้สึกในความเบียวเลยนะแล้วตัวละครนี้ออกแบบมันน่ารักมากนะผมบอกเลยและไม่ต้องเซ็นเซอร์ด้วยไงโอเคดีตรงนี้แหละบอกจะปิดภายในอีกสองชั่วโมงนะทุกคนตอนนี้นะผมอัดคลิปนี้วันที่สิบแปดพฤษภาอ่ะฮะก็ไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหนเหมือนกันนะโอเคปะดูฮะทุกคนและก็มาเดินทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง JetZeroOMG ทุกคนโอเคปะดูเลยฮะผมรู้สึกว่าอยากให้ได้ภายในสามสิบใบจังเลยนะได้ไปสุ่มน็อกต่อทุกคนแต่ว่าระหว่างยังไม่ได้นะเพราะว่าเพราะว่ามันหลุด rate มานี่คือจะเศร้าใจมากนะผมบอกเลยสิบอันแรกทุกคนมา เออมาหรือเปล่าเอ้ยเสีม่วงมาก่อนนั่นไงล่ะ อืมเกลือเต็มเลยเนี่ยอย่าเพิ่งหวั่นใจทุกคนมายี่สิบอันนะทุกคนมา ต่อมาละ เออสีอะไรเอ่ยมองเห็นแล้วสีม่วงอืมเป็นเกลือที่น่ารักมากทุกคนโคตรชอบเลยสามสิบครั้งนะมา ชิวเข้าไปแล้วสีโทใช่ไหมสีทองนั่นไงมาทุกคนผมรู้สึกว่าอยากให้ได้ภายในสามสิบใบจังเลยนะเฮ้ย โอ้โห ไรเนี่ย หลุดเหลมมาเฉย โอ้โหเศร้าใจยังมาเลยทุกคนไปต่อขออีกสามสิบอันมาเถอะได้โปรด อย่าหลุดเหลมมาอย่างนี้ สีม่วงมา โอ้โหแย่ว่ะทุกคน มาห้าสิบ นายโปรดอย่าทำงั้นเลยสีทองนั่นไงมาแล้ว อย่าบอกนะว่า ทุกคนนะมัน มันเกินมันเกินไปว่ะทุกคนมันเกินไปแล้วเนี่ย จบแล้วทุกคน เกมนี้ช่างปวดใจซะจริงๆเกลือว่ะไม่ได้อ่ะทุกคนรอบเนี้ยคือแบบเศร้ามากนะจริง โอ้ยตั้งสิบอัน ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปหาเพิ่มมาอีกสินะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมมาถึงจุดที่แบบว่าฟาร์มเพชรยากมากทุกคนตอนนี้นะเพราะว่าตอนช่วงต้นเกมเนี่ยคือแบบมันฟาร์มดีมากเลยไง ตอนนี้คือฟาร์มเพชรยากมากเอาจริงอ่ะแย่แล้วว่ะแล้วคนผมจะไปหามันจากไหนเนี่ยอีกตั้งสองอันอ่ะเฮ้ยจะมาทำไมเนี่ยซาวา ให้ตายเถอะเนฟทีสเหรอโอ้ตัวละครนี้รักษาด้วยสิมันซ้ำกว่าดีหน้าแล้วสินะโอ้ยจะได้เห็น skill ตัวละครนั้นอยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนผมได้ตั๋วมาแล้วกันนะ มาเลยสองอันมา น่าทุกคนโอเค อ่าสิบอันพอดีนะทุกคนถ้าเกิดว่ามารอบนี้นะถือว่าเจ้าได้นะผมบอกเลย มามาเถอะมาเลยสิบใบ ใบที่เจ็ดสิบแล้ว มาหรือเปล่า โอ้ ผมไปหามันจากไหนเนี่ยสิบอันน่ะรู้สึกเซ็งมากเลยนะเอาจริงอ่ะเหลือได้สองวันผมต้องหามาให้ได้ผมบอกเลยเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนผมได้มาอีกสิบอันแล้วกันนะโอเคทุกคนหลังจากผมทำการไปหาเพิ่มอีกสิบอันเนี่ยผมก็ทำการสุ่มไปที่เรียบร้อยทุกคนผลจะเป็นยังไงก็ผมทำการเปิดคลิปวิดีโอให้ดูแล้วกันนะผมทำการอัดมาละตอนเรียนฮะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคนคือแบบโคตรเกลือเลยอ่ะ ผมได้ฟรีเลนเทียมาแทนนะทุกคนคือมันเป็นการตีรอบที่สามสิบไงทุกคนคือผมได้ฟรีเลนเทียแทนที่จะได้แบนชี เอส อาร์ มาแต่ก็กลับเกลือทุกคนโถ่เอ้ย โคตรเซ็งอ่ะคือผมสุ่มตอนเรียนไงทุกคน คือแบบผมแบบซึมเลยไง <laughs> ซึมเลยไงทุกคนแบบเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะโอเคก็เกลือทุกคนตามสภาพไปนะมันขัดใจว่ะทุกคนอีกหนึ่งครั้งไป ถ้าได้คือแบบโคตรฟุกเลยนะ เฮ้ยมาก็ได้นะ โอ้จบเลยอ่ะ ได้โชว์วางมาแทนอาจจะได้เห็นผมเล่นเกมนี้ลดลงนะทุกคนเนื่องจากว่าผมต้องทำการไปเก็บตั๋วทุกคนแล้วก็สุ่มตัวละครใหม่ๆนะซึ่งผมมาถึงแบบว่ากลางเกมแล้วไงคือมันหาเพชรยากนะตอนนี้เนี่ยแล้วคือด่านทั่วไปเนี่ยคือค่อนข้างตึงนะทุกคน ผมมาถึงด่านที่ห้าสิบเจ็ดฮะทุกคนคือแบบค่อนข้างตึงนะเอาจริงอ่ะคือผมผ่านไม่ได้สามดาวเยอะเลยส่วนมากคือไลล่าแบกนะเพราะว่าไลล่าเนี่ยโหดสุดในทีผมแต่ว่ามันก็ตึงอยู่นะผมบอกเลยไว้รอมีกิจกรรมแบบว่าไว้รออีเวนต์ต่างๆมาก่อนแล้วกันเพราะว่ามันสามารถแลกตั๋วได้ไงนี่ไงทุกคนมาสามารถแลกตั๋วได้อ่ะฮะผมรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรฮะปงละผมบอกเลยวันนี้แฝงปากกาแสง ยู อาร์ มาทุกคนเราก็ทำการไปสุ่มเลยนะเพราะว่าเราทำการนำความเกลือเนี่ยมาไว้ในเกมนี้หมดละโอเคฮะโอเคทุกคนงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนกันนะฮะสวัสดีครับขอเคยเชื่อผม see you again ฮะ
覚醒者様、シャワーはお済みでしょうか。